นาวาร่า Black Edition นะคะ สีดำตัดแดงสีโดดเด่นคันนี้เป็น4ประตูเกียร์ออโต้ปี 18 ไมล์เพียงแค่60,000 เท่านั้นนะคะสำหรับใครมองหากระบะเกียร์ออโต้ฟังก์ชันครบๆ จัดเต็มงวดไม่แรงนะคะ แนะนำเลยคันนี้พี่จ๋าเป็นนาวาร่า Black Edition ปี 18 เปิดราคาขายเพียงแค่ 459,000 บาท งวดตลอดสัญญานะคะ 7,900 บาท เริ่มต้นที่ดาวน์ผ่อน 7 ปี 84 งวดนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ รีบจับรีบจองกันเข้าไปได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวดูตัวรถเลยจ้า ลูกค้าค่ะรถคันนี้สีแดงตัดสีดำนะคะ มาจากกรุงเทพมหานคร รถเข้าใหม่อัปเดตให้ชมกันเลยนะคะ คันนี้ตามไฟโปรเจคเตอร์ LED Daylight เรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้แล้ว คันนี้ลูกค้าขาสติกเกอร์คาดรอบคันซุ้มล้อใหญ่ๆ แบบนี้เป็น 4 ประตูสายลุยยกสูงนะคะ น้องนะคะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวเปิดมาด้านในลูกค้าจ๋านี่เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะแผ่นเพจอยู่นี่นะพี่นะซื้อขายได้ปกติไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะคะ ไมล์60,000พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงนะคะคันนี้หน้าจอนะคะ ก็ มีมาให้นะคะ สะดวกสบายเกียร์ออโต้คันนี้เบาะผ้ากำมะหยี่รอบคันกุญแจเป็นปุ่ม push start เรียบร้อยแล้ว body รถพี่จ๋านี่เลย ชืบชืบนี่แน่นะคะ นี่นะคะ ก็เจ้าของเดิมดูแลเป็นอย่างดีเลยนะจ๊ะวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะ จัดเลยคันนี้สวยๆด้านหลังมีแอร์หลังให้นะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยพี่จ๋านั่งได้นะคะ3-4 คนสบายๆเลยคันนี้นะคะ บางเดิมทั้งคัน เจ้าของเดิมนะคะ ใส่กรอบ ครอบไฟมาให้แล้วก็มีกันชน กล้องถอย แล้วก็อันนี้ค่ะสำหรับอาชีพพ่อค้าแม่ขายนะคะนี่ อ่ะไม่ต้องไปทำเพิ่มจัดไปเลยแบบนี้นะคะ คุ้มมาก นี่ เปิดให้ดูรอบคันเลย คู่มืออยู่แอร์แบ็ก2ลูกแอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ อ่ะเดี๋ยวไว้เปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ห้องเครื่องนะคะเดิมๆอึ๊บ น็อตเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะคะคันนี้แบตนะคะ เปลี่ยนให้แล้วก็ระบบเบรก ABS เครื่องยนต์แน่นๆนะคะแกะแผ่นกันความร้อนมอกอยู่ครบ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านรับรถแน่นอนจ้า